อย่าอย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้ยไปได้ครับ โอ้ยนะครับโตเต้นโตเต้นไปได้เสยนะครับ ครับสวัสดี FC สุขุทุกคนครับลุงหลอด FC นะครับถ่ายหางบังไฟนะครับทีมงานดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณีนะครับผมมา สวัสดีครับผมสวัสดีอาจารย์สร้างสุขุทุกคนนะครับผมอ่า บังที่ตัวใดลังเฮ้าเนี่ย เจ็ดหรือแปดแล้ว บังที่หกนะครับผมก็ยังแพ้ใครเนาะ ยังไม่เคยแพ้ใครนะครับปีนี้สดใสสับสะมากๆเลยนะครับผมมานำเชียร์กันได้เลยนะครับผมงานประเพณีบุญบั้งไฟผู้ใดต้องการจ้างดงบังยุคใหม่ขวัญใจประเพณีนะครับติดต่อได้นะครับยังมีอีกเยอะนะครับผมมาขวัญใจประเพณีนะครับเดี๋ยวพอกันแท้นะครับผมมากับทีมงานดงบังนะครับบ่ยังแพ้ไผพร้อมนะครับผมมา มื้อนี้มาบังเดียวปะ คิวใดครับ
คู่หานะครับ
คู่หานี่บ่ว้าวนะครับผมมาเป็นไดลำตัวเฮาคือเก่าเห็นบ่ นะคือเก่านะครับผมสี่ร้อยแก่ๆนะครับคือเก่าอ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมเหลือแต่หมานคือเก่านะครับทีมงานดงบังยุคใหม่นะครับตอนนี้นะครับมาเต็มทีมนะครับ เหลือแต่หมานนะครับเดี๋ยวหลอดกะสีมาเชียร์นะครับเดี๋ยวมาถ่ายช่วงเพิ่นลงนมนะครับ อีกอีกครึ่งชั่วโมงได้ลงนมปะ บ่เนี่ยอีกชั่วโมงหนึ่ง
คู่แรกนี่
อ๋อนี่เขาคู่แรกโอ้คู่ห้าโอ้อีกโดนจังครับนึกว่างไฟไปฮอดสิฮอดแล้วครับอันนี้เขาคู่แรกนะครับผมอีกคู่ห้านะครับอีกโดนนะครับเดี๋ยวสิมาถ่ายตอนลงนมนะครับมื้อนี้ภารกิจก็คือสิถ่ายตรงบางจะลงพื้นนะครับรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับเดี๋ยวหนวดกลับมาใหม่นะครับผม อ่านะครับเข้ามารอบสองแล้วนะครับดงบังยุคใหม่นะครับ ไก่สีฮอดคอนตอนการ สวัสดีครับโอ้พ่อหนากันโดน มากับลูกไส้ปะ โอ้ซื้อยังเนี่ย
อเดียวครับอเดียว
ซื้อยังก็สวัสดีครับผมใส่เบื้องหน้ากล้องกันนะอายบ่ ขี้อายบ่ โอ้ยกี่มาฝ่อบังใดสี่ร้อยบังนั่นเนาะเจ้ากับโพดพ่อ
นครดงบังมือนี่เก่งแห้งครับเก่งแห้งนครดงบัง
บ่ อืมฝ่อยังไง
กินฮอดขน
นี่ครับบ่ไปยังไปยังไปยังเอาสู้ไหมสู้ไหม อ่าสู้ไหมสู้ไหม
กินฮอดขนบ่แม่นขนธรรมดาขนหุ้ยก็กิน
คนด้วย แต่ว่ารับตัวดีละละไปแก้ข้อมันนิดเดียวเท่านั้นล่ะดีแล้วนิดเดียวแก้ง่ายนั่นนะ
สัมภาษณ์ไปเลย
อ่ามาสัมผัสรอบแรกแล้ว
สัมภาษณ์อีกก็ได้
สิเพิ่นว่าครูที่หาก็เลยมาถาลงนม ถามาเบิ่งไอ้แหวะบายนมนะ
นั่งไหม ถือไว้ก่อน
แต่ว่ารอบแรกข่อยบ่พ่อเจ้านะ รอบนี้ข่อยพ่อเจ้าเต็มเต็มนะ
ทางมากินฮอดขน
เปลี่ยนกันนะ
ว่า
เปลี่ยนกัน
อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ
มาเปลี่ยนกัน เดี๋ยวมาเปลี่ยนกัน
นี่นี่นี่ โอ้หูงามดีเนาะทิศ เออฟังกับหูละหูมันงาม
ได้ได้ได้ ได้ครับ โอเคโอเค
คือบ่ออกอีกบอกนึงหน่อย
ออกบล็อกนี่แต่บล็อกหันก็มีผู้อัดให้อยู่
เนี่ย
ออกจุดมาน้ำกันเบิดเนาะ ออกมาสองเอาตั้งไว้ให้หยัง
เขาไปคุยกับเรา
มีไฟผลิตได้ยังนี่
เขาไปคุยกับเราจูดแล้ว
กลับไปนี่ยังไปอัด
คอยเฮ็ดเฮ็ดผู้เดียวตัวนึง เมื่อเอาไฟลงเที่ยงคืนเอาลงกับลูกสองคน
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวคอย
บอกไฟ รับตัวของคนอ้วนบอกของคนนี้ดีเป
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันบอกอ้วน
เออหัว
เห็นบ่ยามมาลงมิ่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 งลงคือว่าเน่าเล่าเหลือหนาน่ะ โอ้ย
หัวอัดมันน้อย
ปานนั้นเหลืออยู่เก้าบังแล้วว่ะ
หัวอัดมันน้อย
หื
มันกับหัวอัดมันน้อยก็ไปได้ซ้ำมันเหรอ
แต่ว่า
แห้งอัดมันบ่ถึง
มันจมมันที่มันขึ้นสูงอยู่เลยไฟ
แม่น ขึ้นได้อยู่แต่ว่ามันลงซ้ำมัน
แต่ว่า
ต้องต้องสร้างบัตรเด้แบบ
แต่ว่าถ้าบ่ค่าน้ำผมสิแซ่
อ่านเสี้ยนอย่างแบบ เสี้ยนไปเสี้ยนอะไรก็กินลูกฟุกอย่างเดียวเนาะ มันก็สิได้อีซ้ำอีกว่ามาสี่ร้อยกว่าสิเรื่องไฟเนาะ
ใช่แล้ว
ไฟสี่ร้อยมันต้องสมบูรณ์นี่มันว่ามันถือว่าสมบูรณ์คักไหนเด้นี่ ใส่มาเต้นนี่ แต่ของแอดนี่บ่ครับ นั่นนี่แอดนั่นนี่คือบ่ เนี่ย เขาว่าว่าของคุณว่าเป็นแม่นั่งอยู่ว่าของมัน
ของแท้ตัวนี้
ปีนี้เศรษฐีดูไบบ่ใครมาเนาะ ก็ได้ตีไฟหยากเนี่ย พวก
มามาอยู่ประมาณตั้งหกปีพุ่น
ว่าพวกกันไล่ๆหน่อยๆเนี่ยนี่โอ้ย
เออมามาอยู่ต้นปีแล้วไปแล้วตอนนี้
ว่าจะขึ้นขานเดี๋ยวปล่อยรถนะ
ไปเจาะน้ำมันอีกแล้วตอนนี้
อืม
มันผ่านไปได้ไหมตอนนี้แวะเจาะมันหมดแล้วก็เศรษฐีดูไบ
อืม เดี๋ยวนี้แต่แม่เรียกแบบนี้มา ไม่ยากเนี่ย
อันมันถึงกันเที่ยอย่างได้ตรงนี้ไม่ถึงได้ได้เลย แต่เห็นบ่มีของถึงกันเที่ย
โอ้ยฝาดที่ยังไง
แม่น ตรงย่างออกไปนี่ไปลงตรงนี้ได้เลย บ้านมองอยู่บนมันเป็นกระเทียมสูงหนึ่ง บ่ได้เป็นกระเทียมแนวนี้เด้ ฮะ อยู่ไหน บ่เออแม่นอยู่ตั้งเขาหน้าฐานนั่นมองนี่
ไปยากไปยากหางมันสิฟาดผมมันหันปงปังปังผม
อืม
ใช้ลาไปถึงฟาดผมเลย
เออยึด
มือต่อพร้อมแล้วมือต่อพร้อมแล้ว มือต่อจะกดดันนะ
วัดต่อนะครับที่จุดจะเส้นนะครับ ไปลูกไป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 
ไปแบก ไปลูกน้องอยู่ฐานก่อนบัดนี้คิดได้นี่ มามา
ดงบังยุคใหม่นะครับ เดี๋ยวบังไฟเข้าสู่ฐานนะครับ เจสวัสดีครับ เจตานะครับอ่ะ มันมันครับทีมงานดงบังยุคใหม่นะครับ สนใจประเพณีครับ รอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับ ทั้งทีมเลยนะครับเต็มทีมนะครับรอลุ้นรอเชียร์ครับ
เอาหาหมองขึ้นเด้อหาหมองขึ้นเด้อพระเอกเด้อแต่การขึ้นบันไดนั้นอ่าการขึ้นถนนนั้นปล่อยหางเลยนะปล่อยหางเลยจะไปรับเอา เออนั่นล่ะ ไป นะ จะรับเอา กับคุยกันท่านคุยกันทางช่าง รอ รอคุย กับในอดีตการเด็กสั่งของเจเดนะครับ ลูกใช่ล่ะ แต่เดี๋ยวนี้ฮอตเหลือเกิน
ดงบังยุคใหม่ เอาบังไฟเข้าฐานแล้วนะครับ
นำเงินหลายกำปั้นกลับคืน
เหลือการชักลากบังไฟขึ้นสู่ฐาน
สู่ชุมชน
ในขั้นตอนต่อไป
ริมฟ้าบ้านเรา
เมื่อนี้ลุงหลอดกามาเชียดงบังยุคใหม่นะครับนี่ตั้งใจมาเชียร์บังนี่นะครับตั้งใจมาถ่ายคลิปพร้อมนะครับ หลังจากบังไฟบังนี่แล้วลงแล้วลุงหลอดก็น่าจะเดินทางกลับบ้านนะครับผมติดภารกิจหลายอย่างครับทั้งสิขายลอตเตอรี่พร้อมนะครับตัดต่อคลิปพร้อมนะครับ หลายอย่างเหลือเกินนะครับต้องขอโทษขออภัยนะครับหากคอมเมนต์ลุงหลอดตอบบ่ทันนะครับเนื่องจากว่าคอมเมนต์หลายเหลือเกินนะครับลุงหลอดก็สิพยายามตอบให้นะครับ แล้วก็ กล้องมันก็ดีนะครับสำหรับลุงหลอดซื้อมานี่ลุงหลอดใส่บ่ยังเป็นบันไดนะครับมันก็เลยสิซูมแบบ เล่นกล้องบ่ยังเป็นนะครับให้ FC ให้อภัยลุงหลอดนำนะครับผม <laughs> ขออภัยเลยทีเดียวนะครับผมกราบงามๆตรงวางขากุยๆเลยทีเดียวนะครับผม หากสีอาจสิไล่ตาซูมเข้าซูมออกเนี่ย พอหาความเหมาะสมมันบ่ยังทันใดๆนะครับสำหรับกล่องมือใหม่นะครับลุงหลอด FC นะครับ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะครับฝากกดไลค์กดแชร์ลุงหลอด FC นำเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะครับผม เอาพี่บอกน้องเลยนะครับตั้งใจทำสุดๆนะครับผมได้ซ้ำนี่ <laughs> นะครับตั้งใจทำว่าจะถ้าอ่ะทายไปเรื่อยนะครับขอบคุณหลายๆนะครับขอบคุณจากใจที่ให้อภัยซึ่งกันและกันนะครับผมอ่ะ อยากเบิ่งกระเบิงบ่อยากเบิ่งกระเบิงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์นำนะครับติดตามให้ลุงหลอดหลายๆแน่นะครับมันบ่ทันได้ดังคือช่องผู้อื่นเพิ่นนะครับผมผู้ติดตาม สองหมื่น นะครับช่องอื่นเป็นแสนสองแสนสามแสนแล้วนะครับมีรายได้เข้าแล้วครับส่วนลุงหลอดปีหนึ่งก็มีรายได้เทื่อสองเทื่อนะครับเทื่อละ สามพัน กว่าบาทนะครับ <laughs> อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับผมอ่ะ กะค่าใช้จ่ายก็สูงขึ้นกันนะครับขอบคุณนะครับ นี่ลุงหลอดกัดฟันนะครับซื้อโทรศัพท์มาถ่ายซุ่มโดยเฉพาะนะครับ สี่หมื่น บาทเลยนะครับกล่องตัวนี้นะครับผมให้คุยในจักหน่อยนะครับเกิดมาไม่เคยซื้อแพงกว่านี้จักเทื่อนะครับผมยางอยู่เครื่องมือนะครับถ้าติดตัดสินใจซื้อได้นะครับ อ่ะรอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับดงบังยุคใหม่นะครับอยู่ทางฐานครับ ดง ไร
ลืมเอาปากกามาเนี่ย
อ่ารอลุ้นรอเชียร์กันไปนะครับว่าจะเป็นอย่างไรนะครับเรือแต่โชคตะมานนะครับ วันนี้เราตั้งใจมาเชียร์ดงบังบางเดียวนะครับแขนแขนเมื่อบานเลยนะครับแล้วสิ จังจังใดโปรดติดตามครับ อย่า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 หยุดอย่าหยุดอย่าหยุดโอ้ยไปได้ครับ โอ้ยนะครับโตเต้นโตเต้นไปได้เสยนะครับ โอ้ยพี่กลับมาได้ไปต่อเลยนะครับโอ้ยใจหายใจคว่ำนะครับ แบบมีเสียวนะครับโอ้ ดูดีเหลือเกินนะครับ อ่าเดี๋ยวเราซูมให้ดีๆนะครับ อ่าเดี๋ยว นะครับ กำลังเลยสี่สิบ พอไปเปิดครับ หางดีครับพอเรือภาพเรือภาพอยู่ครับ วันติดวางๆครับ เอาให้ความสนใจอีกแล้วลดไปเรื่อยๆ เกือบสูงนะครับอ่ะเราลุ้นกันไปครับ แปดสิบพันไป
เอาไล่มา ครับงานเขานะครับงานเขาท่าน เจ้าของรถพอพึ่งขอไข่เจ็ดศูนย์สองสองบนไปขยับรถด้วย
มาลุ้นเชียร์กัน
เนื่องจาก ทาง
เจ็ดสิบสิบวินะครับ
ผมเจ็ดสิบสี่วิครับ
คือการอ่าหมวกหมวกเจ็ดสิบสิบวิคือกันนะครับ
ไปขยับรถให้ได้ พอพึ่งขอไข่เจ็ดศูนย์สองสองบน ไปขยับรถด้วย เวลาในขณะนี้สองร้อยหกสิบผ่าน
สองร้อยหกสิบพันไปนะครับ
เปิดหมวกแล้ว
สิบวิบ่ได้ลูกพี่ ผม
เจ็ดเพียงครับเจ็ดเพียง
โอ้เจ็ดเพียงผมสิบวิบ่ได้
ลุ้นกันเลยว่าหมวกอยู่หมองไหนนะครับเปิดได้บ่นะครับ
อ่าหมวกอยู่มองได้เปิดได้บ่รุ่นหมวกรุ่นหมวกนะครับ
เออหมวกเปิดได้หรือบ่ได้นะครับเบิ่งกันเลยนะครับ
เฮ้ยผมกินน้ำเงินพัน
ต้นฝาขาว
ผมกินน้ำพันหนึ่งนะ เออสิบปีแพ้สิบปี แบ่งไปแบ่งไปแพ้สิบ พันหนึ่งพันหนึ่ง
เอามานี่พันหนึ่งนี่เลยไหนพันหนึ่งเอาอยู่บ่เลยไหนพันหนึ่งชีวิตไทยเลยไหนพันหนึ่ง
กำลังได้สามร้อย
ห้าร้อย
สามสิบพันไป
นี่ซัมมาอยากหนึ่งหนึ่งได้บัง เบิ่งกันไปเรื่อยๆ
อ่าลุ้นกันไปเรื่อยๆนะครับผม
ฝากนะด้วยครับฝากนะด้วยครับดงบังยุคใหม่ครับผม
นี่ท่านสจนะครับผมฝากไว้นำนะครับส่งจังดงบังยุคใหม่นะครับสาขาหลัก <laughs> สาขาหลักเลยดงบังยุคใหม่สาขาหลัก
ครับพี่น้องตอนนี้กำลังไปหาสิบด้วยท่านเด้อ ถ้าเป็นความสนใจนะครับกำลังสี่ร้อยนี่ท่าน
อ้าว
สนใจมากๆเลยนะครับ
อ่ะ ให้ความสนใจนะครับ
ไอ้ยะ
ให้ความสนใจ กับตอนนี้กำลังได้หกสิบห้า
หกสิบห้า
กำลังได้เจ็ดสิบห้า
เจ็ดสิบห้า ใส่ใส่หอดใส่ละ
ครับพี่น้องให้ความสนใจนะท่านเด้อ ให้ความสนใจนะครับ กำลังได้แปดสิบห้าโอ้ย กินกันบ่ลงดอกพ่อ
ครับ
นะ
โอ้ยกินกันบ่ลงนะครับ
ทางพอแดงฟันธงเลยนะครับ
บังไฟ
ตามลงมา
ศิลปไปไหม้แล้วนะครับขออภัยนะครับลุงหลอดกันรุ่น
ตึม ท่านครับสามร้อยเก้าสิบห้า
สามร้อยเก้าสิบห้าเจ้านะครับขอบคุณที่ติดตามรับชมหลอด FC สวัสดีครับ